ดูสิมันจะตัวเท่าไหร่อืมอืม
ปลานิ่นปลานิ่นเอ้ยตัวใหญ่เติบอยู่ปลานิ่นตัวนี้
เออ
เออ
ซ้ำนี่พ่อกินอยืน
อย่าไปไล่มัน เย้ เราปิ้งปลากันแล้ว นี่ครับเราวันนี้เราจะมาตำส้มตำ
เออเอาเริ่มเลยเอาไหม
ส้มตำน้องมีเอ็มเสร็จแล้วครับ
ชิมดูหน่อยชิมโชว์ท่านผู้ชมด้วยใส่พริกพร้อมเลยเบ้
เปรี้ยวไหม
ย
เปรี้ยวไหมบีเอ็ม
มา เฮ้ย
เปรี้ยวไหม
มึงลองถามดู
นั่นน่ะยกโป้พร้อมสวัสดีครับพี่น้อง
อยากตกปลาอยากตกปลา
เอามันคือน้ำคุณเถอะ
ใช่ไหม
อยากตกปลา
น้ำทำไมขุ่นจัง
สวัสดีท่านผู้ชมไหม
สวัสดีครับท่านผู้ช
โอ้ย
ม ขอถือ
เฮิง
ขอถือ
เฮิงเฮิงเบ็ดจิเกาะหาเด็กหน่อยออกมาเล่นทงครับ หานั่งอยู่นอกกินกับคุณยาย
สวัสดีจ้า
เอง
สวัสดีปีใหม่พี่น้อง ปีหกห้าหลังจากปีหกสี่พันไป
อีกสองวันก็ได้กลับแล้ว
เออ
อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
มาพาหลานมาเล่นพง
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปไกลได้อตกน้ำเด้อ
เวลาอยู่กับย่า
ไอ้แขขาบพ่อได้ไอ้แข
ไม่แค่
ก็จะได้กลับไปหาตาใจแล้ว
อ๋อตะแค่เหรอ
จระเข้นั่นแหละจระเข้คาบเด้อ
มันมีจระเข้กันด้วยเหรอ
หานักกินพี่น้องหาเด็กหน่อยออกมาเล่นทงอยุทธบ้านอะไรกันนั่นครับ
ยาอาอยากตกปลา
มาหาปลากล้วยสาปลากล้วย หาปลาคือน้ำคือเป็นคุณคุณ
ยาอาอยาก
หลายอยู่แต่ว่าปลาน้อยหลาย
พ่อทำไมมีเสียงเนี้ย
ยังเบ็ดออกไปลูก
อะไรนะ
ยังเบ็ดออกไป
เสียงเบ็ดออกไป เอ้ยเอ้ย
เอ้าหล่อขี้เงียบ
เงียบบ่พออ
หล่อขี้เงียบคือตาคือส่งหน่อยๆ
อืม
มันเบิดแล้วบ่ไปเพี้ยนไปเจอ
อืมอืม
ปลาตัวเพี้ยนขันตัวใหญ่
ถ่ายเอ็มหน่อย
แซ่บเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ๊ย
อืม
เอาแล้วเอาแล้วเอานิดหน่อย
อืม
เอา
โอ้โห
เอา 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 เอา
เอาวะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบปะนะ
ตัวเล็กโพดวะ
มันเล็กเกินเห็นไหมโต้ตัวใหญ่ไหมโต้อืม
ไม่พูด ไม่ใหญ่ คนนู้นไม่ไหลคนนี้ไหล
อืม
เอาใหญ่กว่านี้เต็ง
ใช่ ทำอันนี้ปลาปลาอะไรน่ะ
ระวัง
ก็ ก็ ก็ออโต้เอาออโต้โต้เอาขนมไปให้ปลากินน่ะ
เห็นไหมวันที่เราไปเที่ยว มีแต่
ตัวไหน
มีแต่ตัวใหญ่ ๆ เที่ยวสวนสัตว์ ปลาตัวใหญ่มากินเหยื่อ
พีเอ็มกากบาลมันจะเป็นถูกต้อง ก็จะเป็นกากบาลผิด มันเป็นถูกต้อง ก็เป็นกากบาลผิดเนี่ยลืมก็เลยแก้มันเป็นอย่างนี้อะลืมก็ไม่แก้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย อะไรนะแก้มันเป็นอย่างนี้ติดเสื้อวิอย่าอย่าดูผีเสื้อตัวใหม่
เอาแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิมันจะตัวเท่าไหร่อืมอืม
ปลานิ่นปลานิ่นเอ้ยตัวใหญ่เติบอยู่ปลานิ่นตัวนี้
เออ
เออซ้ำนี่พ่อกินอยืน
อย่าไปไล่มันผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ
เห็นไหมเนี่ย
ผีเอามาป้าผีเสื้อ
เห็นปลาปะเนี่ย
เห็นป่ะ
ปลาเพี้ยนมาข้างในตัวอยู่
เราได้สองตัวแล้ว โอ้โอ้โอ้
ตอนนี้น่ะเล็กน้อยยังกินได้
อยากกินไหมย่างปลานิล
ปลาตะเพียนมันกลางหลาย
เดี๋ยวไปย่างกินกับส้มตำใครจะกินส้มตำ
ก็ไม่กิน
ทำไม
ก็อยากกินปลาพี่เอ็มกินก้มกัน
เนี่ย
พี่เอ็มกินก้มกัน
ทำไมโต้ไม่กินส้มตำครับ
ก็มันเป็ดนี่
มันเป็ดเลยลูก
เป็ดก็ไม่ต้องกิน พอเมื่อกี้เจอผีเสื้อ
ครับ
ผีเสื้อสีสวยมากเลย สีน้ำสีสี
สีอะไร
สีส้มกับสีขาวอะสีส้มกับสีขาวกับสีดำอ่ะ
อืม
ที่ต้มเอาโตโตว่าสีหยังก่อน
ตัวละ ใกล้จะได้แล้ว
ฮะ
โอ้ยผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อสีเหลืองโอ้ผีเสื้อสีเหลือง
สีส้มกับสีขาว
ผีเหลือง
กับสีเหลือง
ลูกผี
ได้กี่ตัวปลาฮะให้ปลากี่ตัวถือขึ้นเด้อยกขึ้นเด้อยกขึ้นให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เออ ได้ปลาสามตัวเองไปลงไปทางทงมานี่
ได้ปลาสามตัว
ไปหาเบิ่งบักฮุงไม่บักฮุงสุกบ่
บ๊อบถูหน่อย
ให้ย่าให้ย่าถือ
ได้ปลาสามตัวพ่อ
และปลาสามตัวครับท่านผู้ช
เอ
ม
ปลามัน
อ ก็ได้หน่อยแท้
มันกลัวเบ็ดแล้ว มันไม่มีมันไม่ไม่กินเบ็ดพ่อแล้ว
ลงมาทงครับ เอิงดูปูเห็นยังมีว่าน่ะหัวตะกนเตะมันเหนียวปันยังเตะ
เอาลงไป
ต้องไปใส่
เอาเล่นตรงหน้าสิ ตัวเดียว อันนี้ตัวหน่อยนึง
มาดูปูเนี่ยเคยเห็นปูไหมเนี่ย
เอ้ยหมูเกียปะ
นี่
ไหนเคยเห็น
เอ้ย
เห็นไหม
ปู
อืมรู้จักไหมปู
รู้จัก
ปูเพิ่งได้ตัวเดียวเองนะเห็นว่ากามมันหนีบก้นได้พร้อมเลยนะไปยังอะไปยังอะที่เรียนกองเฟี้ยงสิ
ใช่แหละ
นี่ค่ายแล้ว
ใช่แหละ
ปู
เฮ้ยปู
เอ้า
อันตัวตัวหน่อยๆแต่นะ
ตัวน้อยทางตรงหน้าก้มไหนของแกนต้องหาก้มหลุมตรงนี้
เนี่ย อ้อมใส่ผักซี่
อืม
ตีกันนะพอบ
เอ้ยมันหนีบกัน
เห็นเมื่อแล้ว
ปูน้อย
มันมีมือหนีบไหนไปไง
สายแรงแดดมันเริ่มเหี่ยวแดดแล้วเหี่ยวแดดเหี่ยวลมแล้วคุณน่ะมันเหลืองแดด
เลี้ยง
พ่อสีอาย่าสีขาวมันคืออะไร
ฮะ
สีขาวมันคืออะไร
สีขาวอยู่ที่ไหน
สีขาวเนี่ย
ฮะ
สีขาวมันคืออะไร
ยางมันยางมัน
ขาวก็คือ ถุงพลาสติกสีขาวก็คือยางมะละกอ ยางมะหุ่งรู้จักคำมะละหุ่งหรือเปล่า
รู้จัก
กินเป็นไหม
กินเป็น
ตำมะละหุ่ง
เอ็มอยากตำเอ็มอยากตำ
เอ็มอยากตำเขาหอมกันมันแดด
เอาว่าผมหงสุก
เดี๋ยวยาพาไป นั่นนั่นนั่น
ไปไหน
เลี้ยวไปคือเหลียงๆอะ
ส้มสุก นี่นี่
ถ้าที่นี่เราเด็กหน่อยอย่าไปมันค่ายขา
เดี๋ยวว่าไปพ่อไปเอาผู้เดียวกับพ่อ
เย้ เราปิ้งปลากันแล้ว นี่ครับเราวันนี้เราจะมาตำส้มตำ
อืมเอาเริ่มเลยใส่อะไรก่อน
วันนี้มีพริก มีพริก แล้วก็มีมะนาว
อืม
มีมะเขือเทศ
อืม
มีน้ำปลา
อืม
มีปลาร้าอะไรอะ
อายิโนโมโตะ
อะไรนะ
อายิโนโมโตะ
ไอ้ยี่ลงโตะคืออะไร
ผงชูรส
ผงชูรส
อ้าวเริ่มเลยใส่อะไรก่อน
ใส่พริกก่อน
พริกกี่เม็ด
หนึ่ง
อันนี้ตำกินเองนะนี่หนึ่งเม็ดบ่
อุ้ยไม่เจ้ากัน
เอาเม็ดเอาเม็ดที่มันไม่เผ็ดสิลูก
อันนี้ไหม
เออเม็ดที่มันไม่เผ็ดนั่นแหละเอาเส้นมะละกอลงสักหน่อยมันจะได้ตำแหลก
เป็นมะกอกลง
ๆนิดนึง
ใส่ใส่มะเขือเทศเมื่อกี้
เออ ครับ อันนี้ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยเชฟนะครับ
ไก่
มะเขือเทศภาษาอังกฤษว่ายังไง
อืมโกมาโก
นี่ tomato เก่งเถอะว่ะเก่งเถอะว่ะ
นี่ครับวิธีการตำนะครับ
แต่แหลกว่าละลูก อันนี้พ่อตำให้ก่อน
บอลู ตำให้ก้อนบัว
อืมมันจะบแหลก
กลัว
มันจะเดือนเข้าตา
กลัว
ใส่พริกเม็ดหนึงบ่ใส่อีกบ่พริก
บอก
เห็นยัง
กลัวเผ็ด
เลือกเอาหน่วยที่มันบ่เผ็ดมันก็บ่เผ็ดได้ล่ะลูก
อันนี้บ่เผ็ด
ครับ
ปอต้อง
ออโต้กินได้ไหมเนาะออโต้กินไม่ได้หรอก
ต้องเอา ต้องเอามัดเสียแก้ไก่ไว้เหรอ
เอาเส้นมะละกอลงทีนี้
เอา
เส้นมะละกอไหนเส้นมะละกอ
นี่ไงเส้นมะละกอ
เอาเอาเอามัดเสียแก้ด้วย
เอากินเยอะเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น
เอามัดเสียแก้ด้วยเหรอ
เอาแค่ตัวเองกิน ครับ
เอามัดเสียแก้แดงๆด้วย
หรือว่าเราจะปรุงก่อน
อืม
ปรุงก่อนไหม พอก่อนพอก่อน เอาโทมาโต้ลงก่อน
โทมาโถ
เอาโกมาโก
เออ เอาลงเลย เอาลงอีก ลงหมดเลยนะนั่นแหละเอามะนาวทีนี้บู๊ยบีบกำปั้นเลย <laughs> บีบอย่างงี้สิลูกบีบอย่างงี้สิ
ไหน
เออ มือก็ดำแต่เชฟยังก็มือดำ <laughs> เชฟมือบ่ล่างตอนนี้ เอ
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนแป๊บนึง
อ โอ้ยยังมีเกิดไปล้างมืออีกเดี๋ยวพ่อบีบให้ก่อนไปล้างเชฟไปล้างมือก่อนพะนะ
เชฟมาแล้วเชฟมาแล้ว
อ้าวทีนี้อะไร
น้ำปลา
อย่าใส่เยอะนะ จะเค็มนะ นิดเดียว อีกนิดนึง เออ พอปลาร้าทีนี้ปลาร้าก่อน
ปลาร้าใส่ปลาร้า
เดี๋ยวพ่อใส่ให้
ปลาร้า
จะได้นัว
ตำใช่ไหม
ชูรสไม่ต้องใส่หรอกเด็กเอาตั้มนี่ช้อนนี่เอาเป็นไหม เออโว้คืออยู่ตัวนี้เออโอ้ยสากรุด <laughs> สากรุดครกสากรุดครกเออระวังมันดีดใส่ตานะลูกนะเอาตาออกไกลๆ
ทำไมมันหอมจังเลย
โอ้ยหอมปลาร้าไงลูก
ทำไมมันหอมจังเลย
หอมปลาร้าไง ผู้ช่วยเชฟอายุบ่เสียนบ่ฮุง
เอาอีก
เดี๋ยวซิมมึงก่อน
ได้ปะ
ซิมมึงด้วย
เป็ดไหม
ทำไมมันหอมจังเลย
โอ้ นวดแท้ไม่เผ็ด
อู้
โอ้ ตอนนี้แต่เอ้ายังเด้อแขนเสือกับว่าฟันขึ้นนะเว้ย
ไม่ต้องอ่ะเป็ดไหม
ไม่เผ็ด
อร่อยไหม
อร่อย
เอาเส้นมะละกอลงอีกไหม
ต้องอีกนิดเดียว
เอาเอาเลยยั่วยั่วยั่ว
นี่ว่าไง
ยั่วเอองั้นละขวดคือน้ำตัวซ้อนขวดแล้วก็ตำลงตัวโอ้น้องกินบ่ได้ น้องจะกินปิ้งปลาเวลากินบ่ได้ตำหุงมันเผ็ดไอ้ายตำใส่พริกเม็ดหนึ่งปุ่นโอ้โห เสร็จหรือยัง
แป๊บนึงนะครับลูกค้า ตอนนี้เรากำลังทำกันอยู่
เออ เออตำคายบ่นี่
ให้พ่อเป็นลูกค้า
ให้พ่อเป็นลูกค้า
ตำแซ่บกว่าหญ้าพุ่นเด้อเนี่ยแม่นบ่
ป๊อปก็เป็น
ลูกกาเหรอ
เออโตเป็นผู้ช่วยเชฟ เชฟเบียมเอาพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วจับแล้วสากบ้างไหมเออควัดใส่จานทีนี้ชิมอีกบ่เอาชิมมึงด้วยนัวบ่เติมน้ำปลาอีกบ่
คนน้ำตา
อืมอร่อย
เอาเลยแล้วเอาตักใส่จานทีนี้โอ้โหจานว่างไว้ก่อน
ไหน
ขวดลง อืมขวดลงให้หมดเออโอ้โหควันแห้งแล้วมันจะโดดออกจานอ่าหมดหรือยัง หมดแล้วอ่าพอส้มตำน้องเอ็มเสร็จแล้วครับไหมทำไหม
เชิญดันน้องมีเอ็มเสร็จแล้วครับ
ชิมดูหน่อยชิมโชว์ท่านผู้ชมด้วยใส่พริกพร้อมเนี่ยเบ้
เปรี้ยวไหม
ย
เปรี้ยวไหมบีเอ็ม
มา เฮ้ย
เปรี้ยวไหม
มึงลองถามดู
นั่นน่ะยกโป้พร้อม
เปรี้ยวไหม
โตทิมมาเอาชิมด้วยตัว
ไม่ไม่ไม่เปรี้ยว
ไม่ไม่ไม่
เปรี้ยวเป็ด
เปรี้ยวเผ็ดคุณน่ะสดน้ำเลยเบ้อเก่งด้วยโอ้โหมาถาปิ้งปลาก่อนบ่
เอานะ
ฮะ
กินกับปิ้งกับปลาปิ้ง
มุถา จะกินปลา
ย่างปลาอยู่
ถ้ากินปิ้งปลาก่อนมึงพอจิอ่าครับพี่น้องมากินเขามันครับวันนี้
เออ
ครับเล็กน้อย
หลังจากเป็น
คุณน่ะ โอ้ยมาสนไผเลยใส่ก่อนหมูเลย
หลังจากไปซิดป่ามาพี่น้อง หลังจากไปซิดป่าหาป่ามา
ส้มตำตำเองเลยสิมื้อนี้
แมน
เชฟ
ลากินยังลากินส้มตำปะ
เชฟบีเอ็มเชฟบีเอ็ม
น
กินปลาสิลูกมึงพอปอด
ผู้ช่วยเชฟออโต้
กายาดากินหนังกินคนนี้
กับเชฟบีเอ็ม
อืมตัวนี้เหรอลูก
เฮ้ยทากินสมตำเนี่ยปั่นเจียงเมียงรอเบื้องหน้าพญาเอารถเอาแยนอ้าวโอ้ย รูปร่างหน้าตายังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความหน้ามึนกับขี้ดื้อใช่หรือเปล่า
อืมพักคุยเอาไหม
กินได้หลายผัก
เอาไหมคุณยาย
ผักสวนครัวเนี่ยเอากินได้เพราะสมสมผัก
คุณยาย เบ้ยกินส้มตำเต็มแต่ <laughs> อันนี้กล้าวะเนี่ย อันนี้ของยาเนี่ยกล้าวะเนี่ยพริกลายเม็ดนี่เอาดูโชว์ดู
ยิบยิบนิดเดียว
เบ้ย
สิบ่ได้หาน้ำจังบ่บัดนี้
พันจันเสือขึ้นในเขานั่นนี่คือส้มตำดาเอาส้มตำมาเนี่ยอืมกลัวเหรอกลัวร้องไห้เหรอ
อืมกินกับ
เอาเลย พักจังแข็งแรง
อืมผักกาดหัว
นี่ตรงนี้มา
มักทากินแต่เนาะบัดนี้
คือคักนะ
เงียนหน้าเงียนตาคักแต่เนาะ
ไอ้นี่อมเขาได้บาทนี่เจ้าอมเขาได้ลูก
เขาใกล้หนทางรถกำลังแล่นสวนไปมา
เผ็ดปะ
บ่เป็ด
หลังจากปีใหม่หาหกมื้อ
อันนี้กับอันนี้ใครตำอร่อยกว่ากัน
แบบนี้
บางยองจะพอเอาปิ้งปลาปะเนี่ย
เอา
เนื้อปลามันใส่เห็นจักหน้อยเนาะ
อืมเผ็ด
เริ่มหัวหาแล้วมันไปกินอันของยาต่ำมันแล้ว
ฮะ เดียวมันไม่กลางหรอก
บักหลาว่าต้องกินของยาต่ำกินแต่ของบักหลา
หมดไปโอ้เหมือนเรากันน่ะ
ค่ะ
ยำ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 จับตัวปิ่งปลานิ่มทอดตกมา เข้าไปตกด้วยกันมากเลยงับสมตำปะ
อืมกินเป็นใช่ปะ
ใส่ผักน้ำจังบ่เผ็ด
อืมอืมตัวนั้นก็ได้ ผักสวนครัวยาอืมสมผักอยู่สวนหน้าบ้านพี่น้อง ผักหอม
บ่จังมือก็ได้กลับแล้ว
ผักหอมแบง ผักหอมแบงเอามาเฮ็ดคั้นส้ม
เรียนกับวันเด็กแห่งชาติตัวนี้วันนี้
คั้นหัวเพิ่นนำมันจั่งค่อยแซ่บอืมอืมคือกันส้มตำกับ
ง่ายไหม
ส้มผักมื้ออื่นวันเด็กเด้อวันเด็กมื้อฮื้อกลับ
เลิกครับ
ไม่อยากกลับยังก็ไม่อยากกลับกลับไปเรียนหนังสือตัวเนาะ
อีกสองมือแล้วสองมือก็ได้กลับแล้ว
เอ้าเมื่อไรติลูกโอ้กินเก่งตอนนี้อยู่สากับเมียตัวน้อยๆไม่เอาทำนี่ครับ
นำเอาน้ำเอาน้ำ
ปลาพันธุ์บ่ให้ญ่ น้ำไม่น้องน้ำนะ
มันเป็นน้ำพันธุ์มัน
พันธุ์บ่ใหญ่เบ้อมักกำลังกินตำหุ่งแล้วพุ่น
นี่นะผลไม่ให้พญาศักดิ์หาส้มพันธุ์ใหญ่ๆมาปล่อยอยู่
อืมอร่อย
ก็เป็นคำ
โต้เป็นอะไร
คำ
หึ
ตัวเป็นอะไร
คำ
กัปตันอิหยังก่อนหึ
กันกับอเมริกา
กัปตันอเมริกา กัปตันขี้แยไหม
กัปตันอเมริกา บอกว่าเป็นไอรอนแมนไม่ใช่เหรอโต
โต้เปลี่ยนละโต้เป็นกัปตันอเมริกาแล้ว
ก็อยากเป็นละกันกับอเมริกาแล้วไอรอนแมน
อืม
แล้วก็ไก่
อืม
อะไรคืออะไร คือ
สไปเดอร์แมนให้กินข้าวจริงๆ จะได้โตเร็วๆ
ก็จะกินข้าวให้แล้ว
อืม
จะจะได้ไม่จ่อย อร่อยไหม
ไอ้บ่ซีนป่าเออมันกลางอันนี้หมดหรือยังโอ้ยอมเขา
ปลาตะเพียนตัวใหญ่กว่านี้อยู่อ๋อบ่ได้ปิ้งมาเพราะว่ามันกลางหลายมันบ่คือปลา
มองกันหยัง
มองว่ากินเป็นตาแซ่บแต่มาคือกินตำหุ่งเป็นตาแซ่บแท้เนี่ยพักคุยคือพอนี่พอเฮ็ดให้เบิ่ง
น้ำกระเด็นไก่หัวโกด
น้ำกระเด็นหน่อยมาเต้าอะไร
กอบน้ำอันนี้หน่อยนี่
น้ำผัก นี่มาเลยไงเนี่ยมันจะโมเผ็ด
อ่า
เอาเดี๋ยวพอกินข้าวนี้ก่อน
แล้วก็ไหม
หืม
ก็เป็นก็เป็นกล่องก็เป็นก็เป็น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 
เผ็ดบอกเมื่อถือตำกู
อู้กินเป็นแต่ว่าอู้
อื้อเอาคำใหญ่ถึงแล้วมัน
หืม
เบา <laughs> หน่อยน้ำตาลหนัง
เป็นเป็นเป็น
โอ้ ย คือม่อมได้
อืม
เป็น
เผ็ดออกได้ไหมคำใหญ่โพดเว้ย
เป็น
แสบหนาซะเนาะ
เดี๋ยวจะแสบเผ็ดแล้วเด้เดี๋ยวเบิ่งอาการ
เผ็ดเนาะ
ใส่พริกจังเม็ด
เผ็ดเดียว
หนึ่งเม็ด
อู้เซฟเบียนตำเอาเอง
เฮ้จะบอกแล้วเซฟอีกทีหนึ่ง
แซ่บยำที่หนึ่งนั่นเลยเอา
เชฟตำมักคุ้งห้าดาว
เอาพอสิผ้าล่าละบัดครับพี่น้องกะ
เอาเอา
อิหยัง
อันนั้นน่ะ
อันใด
ที่ไปตกอ่ะ
อะไร
ปลาก็บ่บอกปลาแล้วที่ไปตกคนลีลาหลายแต่เนาะ
โอ้ยก็พอไม่รู้อ่ะยังไม่ชอบอันนี้
มันชอบก็ออก
รับ อืมเอ้ยรับ รับแล้ว รับแล้ว
หืม
โอโต้ ให้วันหลับ เออเอาครับพี่น้องมื้อนี้สิล่าไปส่ำนี้ครับคลิปนี้
จักกิน อืม อืม
ทางหน่อยไปเล่นทงตกป่ามาทำหุ้งกินเนาะค่อยพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่อยพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
โชคดีสวัสดีครับเอาสวัสดีครับเร็ว
มาแล้วคร
สวัสัดีจ้า
บ
สวัสดีครับเร็ว
ต้องกดไลค์ให้เชฟเบอร์หนึ่งสักหน่อย
อ๋อกดไลค์ให้เชฟเบอร์หนึ่ง
หมดแล้ว
เอาสวัสดีท่านผู้
ครับ
อืม
ชมเร็วสวัสดี
สวัสดีครับ
จังสันละพี่น้อง
สวัสดีครับ
อยู่กับลูกกับหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป
คำสุดท้ายสั่งล่าพี่น้องเร็วหันไปทางกล้องคุณเอาเอาคำสั่งล่าคำสั่งล่าเออเห็นสั่งล่าพี่น้องนัวโอ้ตำพึ่งตำเองนัวขนาดอ้า <laughs> ย่อยย่อยย่อย
โชคดีปีใหม่ครับผมตัว
อืม
โชคดีปีใหม่ทุกท่านครับ
โชคดีไปไหนทุกท่านครับผม
อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเสปีใหม่สุผู้สุคน